Army Delivery กองทัพบกช่วยเหลือประชาชนตำบลท่าไหอำเภอเขื่องใน ร้านหมูยอสามชัยอุบลร่วมกับสื่อมวลชนอุบลราชธานีมอบชุด PPE สนับสนุนโรงพยาบาล มอบสิ่งของกำลังใจชาวบ้านบ้านหนองสองห้องที่ประสบเหตุวาตภัยธอส.จัด2มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
พออายุเลยเลข 4 แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูก ริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่แอนไม่กังวลค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วยดีๆ อย่างชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ ที่รวมคอลลาเจน 3 ชนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีคอลลาเจน Type 2 ช่วยสร้างน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกและข้อต่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และผสมผสานด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการทำงานของคอลลาเจน ใสดุจคริสตัลผสมเครื่องดื่มทานได้ทุกวัน สวยและสุขภาพดีแบบแอน ต้องเสริมไว้ก่อน ด้วยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะมณฑลทหารบกที่ 22 นำกำลังพลจิตอาสาจัดครัวสนามของหน่วยผลิตอาหารปรุงสุกพร้อมน้ำดื่มให้กับประชาชนที่ตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี สืบเนื่องมาจากวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา จังหวัดอุบลราชธานีตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากบุคคลที่เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการ นำเชื้อมาแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนในครัวเรือน ในพื้นที่ตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหนึ่ง และวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ตรวจพบผู้ติดเชื้อในตำบลเพิ่มอีก 19 คนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจึงยกระดับมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่ตำบลท่าไห โดยใช้มาตรการล็อกดาวน์ห้ามเข้าออกพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 21 พฤษภาคม 2564 เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เชื้อแพร่ระบาดไปสู่ชุมชนอื่น ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในเรื่องของวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ มณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำกำลังพลจิตอาสาดำเนินกิจกรรม Army Delivery กองทัพบกช่วยเหลือประชาชน โดยนำรถครัวสนามของหน่วยผลิตอาหารปรุงสุกพร้อมน้ำดื่มให้กับประชาชนจำนวน 800 ชุด และนำสิ่งของอาทิหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์แจกจ่ายให้ประชาชนอีกด้วย เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน และความห่วงใยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตามมาตรการของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
ให้พี่น้องมาหยิบเอาไปของไปของมัน
ไปเลยเดินไปเลย
เด้อคุณแม่ ตอนนี้ข่าวความ
ร้านหมูยอสามชัยอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีสมาคมสื่อทีวีและสิ่งพิมพ์มอบชุด PPE และแว่นตาจำนวน 200 ชุดสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีร้านหมูยอสามชัยอุบลร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีและสมาคมสื่อทีวีและสิ่งพิมพ์มอบชุด PPE และแว่นตาจำนวน 200 ชุดเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในการช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายเมธารุ่งฤทัยวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมรับมอบชุด PPE และส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสนามในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อนำไปในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งชุด PPE และแว่นตาดังกล่าวเป็นชุดอุปกรณ์ป้องกันตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก WHO บุคลากรทางการแพทย์สามารถสวมใส่เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อไวรัสรวมถึงเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงานสำหรับการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกด้วย นายสรวีฤทธิชัยเจ้าของร้านหมูยอสามชัยในนามตัวแทนสมาคมสื่อทีวีและสิ่งพิมพ์กล่าวว่าการสนับสนุนชุด PPE ในครั้งนี้ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นในความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ในขณะที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในสถานพยาบาลในการดูแลและคัดกรองผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องจากพบว่าเจ้าหน้าที่1คนจำเป็นต้องใช้ชุด PPE และปัจจุบันมีกลุ่มเสี่ยงที่รอดูอาการอีกจำนวนมากจึงได้ร่วมกันมอบชุด PPE ให้กับโรงพยาบาลสนามเพื่อผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน
การตรวจโดย เครื่องมือที่พร้อม แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีน นะครับเครื่องมือที่พร้อมเราจะช่วย ซึ่งเชื่อว่ามีหลายอย่างที่ภาคเอกชนได้ช่วยตอนนี้เป็นต้นว่าเรื่องของ เรามีกักตัวของผู้ที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ต้องกัก 14 วัน หรือว่าหมอตรวจแล้ว ยังต้องยืนยันรอติดเชื้อต้องกัก 14 วัน หรือออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว ต้องกักตัวต่อเนื่อง 14 วันพวกนี้ ต้องการเครื่องอุปโภคบริโภคที่จะไปบรรเทาความเดือดร้อน เพราะว่าจะออกมาทำมาหากินเหมือนเดิมไม่ได้ และบ่อนที่ มีเขาโครงว่าเคยเล่นกันนี้เราก็ให้ไปสอดส่องเฝ้าระวังไม่มีการเล่นในช่วงนี้ หรือในช่วงต่อไปเพราะว่ามีสถานการณ์โควิด ที่ต้องบอกว่ามั่วสุมอยู่ตามบ้าน ตามชุมชนต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนั้นทำให้เกิดการติดและแพร่เชื้อ อย่างที่เกิดขึ้นมาในบางพื้นที่ นะครับ อันนี้เราก็ นะมีมาตรการให้ ประกาศเป็นพื้นที่ที่ต้องควบคุมในการรวมตัว ชุมนุมกันตั้งแต่2คนขึ้นไป นะซึ่งบางทีก็กินด้วยกันก็จะมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็กำชับแล้วก็ จับมือกันระหว่างตำรวจแล้วก็ ฝ่ายปกครองและจะรวมถึงทหารด้วย นะครับ ก็ ของจังหวัดอุบลราชธานี มาตรการนี้ต้องเข้มนะครับแล้วก็ คาดถึงความรับผิดชอบนะครับหากมีเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น ในวันนี้ก็ขอข่าวสารที่พี่น้องแจ้งมา มีการออกไปตรวจแล้วนะครับ นะกดดันให้ยกเลิกหรือว่าไม่ให้เล่นเลย นะซึ่งอันหนึ่งก็มีเป็นเรื่องของ คงไม่ใช่บ่อนอย่างเดียวเช่นกิจกรรมที่มีพนัน นั่งดูทีวีมวยก็มีพนันกันมารวมกันมากๆเนี่ยก็ถือว่าผิด นะเป็นการผิดกฎหมายเรื่องของ การชุมนุมแล้วก็การแพร่ระบาดโรค นะกฎหมายพนันอาจจะเอาไปถึงว่าเอ้ยพนัน หาไม่เจอหมายถึงว่าพอถึงก็ยกเลิกแล้วแต่ว่าการรวมมั่วสุมเนี่ยก็สามารถที่จะ กวดขันและกำชับได้ตอนนี้เราก็มอบกระจายไปให้หมู่บ้านที่ต้องกักตัวแล้วก็ หน่วยที่จะทำโรงอาหารเช่น รถครัวของมทบ22ครัว เคลื่อนที่นะครับประกอบอาหารก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนแต่ว่าครัวคงอาจจะยังไม่พอเพราะว่าหมู่บ้านที่กักตัว ยังมีอยู่มากนะครับแล้วยังมีหลาย ชุมชน เพื่อจะบรรเทาก็เชิญชวนให้ตั้งศูนย์ อาหารที่อำเภอ นะเพื่อจะได้ เอาสิ่งของรวมไปถึงการ ให้กับโรงพยาบาลหรือหน่วยที่ดูแลรักษาซึ่งนะครับก็อาจจะไม่พอเพียงเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้านทีวีด้านสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็พี่น้องเราชมรมชาวรถตู้จังหวัดอุบลราชธานีเกี่ยวกับเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ทางหน่วยงานทางเอกชน ขอเข้ามาร่วมตรงนี้คือเราอยากจะรณรงค์ให้ว่ากินอาหารร้อนๆ ใช้ช้อนคนละคันหมั่นล้างมือบ่อยๆที่สำคัญที่สุดหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับขอฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลก็ดีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ดีถ้ามีงบประมาณช่วยกันนะครับห้างร้านต่างๆช่วยกันสนับสนุนเรื่องของบุคลากรเกี่ยวกับเรื่องของ การแพทย์ มาช่วยอุปกรณ์การแพทย์ให้กับบุคลากรที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นสนามนะครับก็ขอฝากกันด้วย งบประมาณส่วนนี้ทางสามชัยหมูยออร่อยอุบล ได้จัดมาเองพร้อมกับพี่น้องชาวรถตู้เรานะครับได้จัดมากันงบประมาณรวมทั้งสิ้น 130,000 บาท แต่เราต่อรองกับภาคเอกชนมา เราต่อรองกับบริษัทมาได้อยู่ที่ 89,500 บาท ครับงบประมาณจากสามชัยหมูยออร่อยอุบล ครับ
ทางด้านนายอำเภอวารินชำราบพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่มอบสิ่งของและให้กำลังใจชาวบ้านหนองสองห้องที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยลมพัดหลังคาบ้านปลิวว่อนไปหลายหลังคาเรือน จากกรณีเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอวารินชำราบทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนบ้านหนองสองห้องหมู่ที่ 2 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบวาตภัยลมได้พัดพาหลังคาบ้านปลิวว่อนไปหลายหลังคาเรือน นายสมชัยบูรณะนายอำเภอวารินชำราบจึงได้ลงพื้นที่มาให้กำลังใจทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารจากร 6002 นางสาวกิตธัญญาวาจาดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาวใจยาวาจาดีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขต 3 พรรคเพื่อไทยได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ โดยได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคอาหารแห้งมาส่งเพื่อเป็นกำลังใจชาวบ้านหนองสองห้องในครั้งนี้สำหรับบ้านที่ถูกวาตภัยพัดพาสังกะสีหลังคาเรือนได้รับความเสียหายที่หนักที่สุดมีจำนวน 6 หลัง เบื้องต้นหน่วยทหารจากร 6002 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์วารินชำราบซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากวาตภัยและรื้อถอนโครงหลังคาที่ได้รับความเสียหายรวมทั้งได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลธาตุตัดเก็บกิ่งไม้ที่หักโค่นโดยใช้แรงงานจากจิตอาสาและชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันทำความสะอาดถนนเพื่อให้ถนนสามารถสัญจรได้อย่างปกติ
มากับทีมงานของพี่เปิ้ลนะคะกิตธัญญาวาจาดีเพื่อไทยค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัด2มาตรการช่วยเหลือลูกค้าเพื่อบรรเทาผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่พักชำระเงินต้นสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ระหว่างวันที่ 11 ถึง 29 พฤษภาคม 2564
สองตัว
นายวัชระ วัชรพงศ์ผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.สำนักงานเขตอุบลราชธานีเปิดเผยว่าตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงว่าคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ได้มีมติเห็นชอบมาตรการด้านการเงินเพื่อการช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ระลอกใหม่ โดยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจขยายระยะเวลาพักชำระหนี้โดยการพักชำระเงินต้นให้แก่ลูกหนี้ตามความสมัครใจเพื่อลดภาระการชำระหนี้เป็นการชั่วคราวธนาคารอาคารสงเคราะห์ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐจัดทำมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด -19 เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยธปท.ด้วยโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติปี 2564 ผ่านมาตรการที่ 13 และ 14 ซึ่งเป็น 2 มาตรการใหม่ ต่อเนื่องจากมาตรการที่ 1 ถึง 12 ที่ธนาคารเคยให้ความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ตั้งแต่ปี 2563 ถึงปัจจุบัน โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านแอปพลิเคชัน GHBR ระหว่างวันที่ 11 ถึง 29 พฤษภาคม 2564 โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาเพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดของโควิด-19 พร้อมกับอัปโหลดหลักฐานยืนยันว่าได้รับผลกระทบทางรายได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน GHBR ให้ธนาคารพิจารณา เช่น สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองจากหน่วยงานต้นสังกัด ภาพถ่ายหรือ statement เป็นต้น หรือกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถกรอกข้อมูลเพื่อแจ้งความประสงค์ ขอรับความช่วยเหลือตามมาตรการได้ที่ www.ghbank.co.th โดยมีรายละเอียดของมาตรการประกอบด้วย มาตรการที่ 13 พักชำระเงินต้น และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน ระยะแรกเป็นเวลา 3 เดือน 1 พฤษภาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ ไม่เป็น NPL ไม่อยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย และไม่อยู่ระหว่างทำข้อตกลงประนอมหนี้ ครอบคลุมทั้งลูกค้าที่ไม่เคย หรือเคยใช้ หรืออยู่ระหว่างการใช้มาตรการความช่วยเหลือเดิมของธนาคาร และต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบทางด้านรายได้จากโควิด-19 รวมถึงยังไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตามสัญญาเงินกู้
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เองก็จัดมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจาก ภาวะการระบาดของโควิดระลอกใหม่นะครับก็เป็นการทำมาตรการเพิ่มขึ้นมาช่วยเหลือลูกค้าอีก2มาตรการนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราทำไว้12มาตรการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มมาอีก2มาตรการคือเป็นมาตรการที่13กับที่14นะครับ มาตรการที่13เนี่ยเป็นมาตรการช่วยเหลือลูกค้าในหลังของการพักชำระเงินต้นนะครับก็คือพูดตรงๆง่ายๆก็คือว่า เดิมเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะผ่อนเงินงวดเนี่ยก็จะมีทั้งเงินต้นมีทั้งดอกเบี้ยนะครับก็จะทำให้เงินงวดต่อเดือนเนี่ยสูงนะครับมาตรการช่วยเหลือเนี่ยเราก็คือลดภาระให้ก็คือว่าโอเคเงินต้นไม่ต้องจ่ายนะครับจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละเดือนเพราะนั้นเงินงวดก็จะลดลงก็คือให้ผ่อนตามดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจริงนะครับเราก็จะช่วยเหลือตรงนี้ระยะเวลาช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือจะได้เวลาระยะเวลา3เดือนนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่พฤษภาเป็นเดือนที่1มิถุนาเป็นเดือนที่2แล้วก็จบที่เดือนกรกฎานะครับ3เดือนนะครับ ระยะเวลาลงทะเบียนเนี่ยลูกค้าสามารถลงทะเบียนใช้มาตรการนี้เนี่ย ได้ตั้งแต่วันที่11พฤษภาคือเมื่อวานนะครับจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยวันที่29พฤษภานะครับเวลา2ทุ่มนะครับ ช่องทางการลงทะเบียนเนี่ยลูกค้าไม่ต้องมาที่ธนาคารนะครับก็คือว่าให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน GHBR ของธนาคารนะครับ ถ้าลูกค้ามีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับเปิดแอปขึ้นมาเนี่ยมันจะมี pop-up ขึ้นมาให้เราเลือกลงทะเบียน ส่วนลูกค้าที่ยังไม่มีแอปนะครับผมแนะนำให้สมัครแอปพลิเคชันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยธส.เราเนี่ยเพิ่มความสะดวกด้วยการที่ลูกค้าสามารถที่จะโหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องมาที่ธนาคารเหมือนก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดว่า ประเด็นที่ว่าลูกค้าบางคนอาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็มีช่องทางหนึ่งก็คือใช้ World Wide Web ก็คือเข้าไปที่เว็บของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็จะ มีช่องทางในการสมัครอยู่นะครับช่องทางในการลงทะเบียนนะครับ ง่ายๆนะครับคือผมไม่แนะนำให้มาที่ธนาคารนะครับพยายามใช้แอปพยายามผ่านช่องทาง World Wide Web เว็บของธนาคารเป็นหลักนะครับยกเว้นแต่ว่าพยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับมันไม่ได้จริงๆนะครับเราก็เปิดโอกาสให้ลูกค้ามาที่แบงค์ได้นะครับก็มายื่นกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ได้นะครับ มาตรการป้องกันในเรื่องการระบาดใช่ไหมครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเราก็คงมาตรการในการป้องกันการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยมาตลอดก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ทางเข้านะครับเรามีการคัดกรองลูกค้านะครับด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมกับลงทะเบียนนะครับผ่าน QR code ลงทะเบียนผ่าน สมุดทะเบียนบันทึกนะครับจะมีระบบพวกนี้นะครับส่วนภายในธนาคารเนี่ยมีการ เว้นระยะห่างนะครับมีการกันเก้าอี้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ลูกค้าได้มีโอกาสใกล้ชิดกันจนเกินไปนะครับ เราก็มีมาตรการนี้มาตลอดต่อเนื่องนะครับตั้งแต่การระบาดครั้งแรกเมื่อต้นปี 63 นะครับ
ทางด้านนายรัฐการจิรกิจนภาหัวหน้าส่วนบริหารหนี้เขตธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานเขตอุบลราชธานีกล่าวว่ามาตรการที่ 14 พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือนพร้อมลดดอกเบี้ยลดลงเหลือ 3.90% ต่อปีระยะแรกเป็นเวลา 3 เดือน 1 พฤษภาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับลูกหนี้ที่ฐานะ NPL และลูกหนี้ NPL ที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งจะพ้นสิทธิการปรับโครงสร้างหนี้ที่ใช้อยู่หากใช้มาตรการที่ 14 และต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจหรือการค้าเนื่องจากโควิด -19 และไม่สามารถผ่อนชำระงวดให้ธนาคารได้ตามสัญญาเงินกู้หรือข้อตกลงการปรับโครงสร้างหนี้หรือตามคำพิพากษา สอบถามรายละเอียดหรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center โทร 026459000 Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ www.ghbank.co.th
มาตรการ M14 ที่ธนาคารให้ช่วยเหลือเนี่ยครับเพิ่มอีกมาตรการหนึ่งจากมาตรการ M13 ก็คือช่วยเหลือลูกค้าในกลุ่มที่เป็น NPL หรือกลุ่มที่ อยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็เป็นสถานะเป็น NPL นะครับทางนี้ธนาคารก็จะช่วยเหลือโดยการ ให้อัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ 3.9% นะครับพักชำระ เงินต้นนะครับผ่อนชำระดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 เดือนเช่นเดียวกับมาตรการ 13 นะครับยกเว้นบางกลุ่มซึ่ง ไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้เช่นกลุ่มลูกค้าที่มีสถานะฟ้องคดียอมความหรือสถานะล้มละลายแล้วก็มีโจทก์ นอกอยู่นะครับไอ้กลุ่มนี้อาจจะต้องติดต่อธนาคารนะครับซึ่งธนาคารมีมาตรการช่วยเหลืออย่างอื่นเพิ่มเติมให้ลูกค้าอยู่แล้ว และก็การเข้าร่วมมาตรการเนี่ยก็จะเหมือนเช่นเดียวกับกลุ่มลูกค้ามาตรการที่ M13 นะครับซึ่งท่านผู้จัดการก็ได้ แจ้งรายละเอียดไปแล้วคราวนี้อาจจะเพิ่มเติมของกลุ่มM14 หรือ M13 เนี่ยครับอาจจะมีการเข้าผ่านแอป GHD All หรือเว็บไซต์ของธนาคารอาจจะมีการอัปโหลด หลักฐาน การ ผ่อนชำระที่ไม่สามารถผ่อนชำระได้ของลูกค้าเช่นในสถานการณ์โควิดเนี่ยลูกค้าอาจจะถูกลดเงินเดือนหรือเลิกจ้างอะไรครับลูกค้าอาจจะอัปโหลดตัวนี้เข้ามาเป็นข้อมูลของธนาคารเพิ่มเติมได้การช่วยเหลือตรงนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภานะครับ จนถึงวันที่ ยื่นคำร้องนะครับถึง 29 พฤษภาแล้วก็สิ้นสุดมาตรการนี้ก็คือวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ รายละเอียดเช่นเพิ่มเติมอย่างอื่นเนี่ยก็คือเหมือนมาตรการ 13 ทุกอย่างนะครับ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 26,900 บาท ขายออก 27,000 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 26,408 บาท 72 สตางค์ ขายออก 27,500 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 24 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 25 บาท 84 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 27 บาท 8 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 27 บาท 35 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 27 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 2 นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5 นาฬิกา 28 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
พออายุเลยเลข 4 แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูก ริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่แอนไม่กังวลค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วยดีๆ อย่างชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ ที่รวมคอลลาเจน 3 ชนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีคอลลาเจน Type 2 ช่วยสร้างน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกและข้อต่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และผสมผสานด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการทำงานของคอลลาเจน ใสดุจคริสตัลผสมเครื่องดื่มทานได้ทุกวัน สวยและสุขภาพดีแบบแอน ต้องเสริมไว้ก่อน ด้วยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ